โอเคครับ อันนี้ยำข้าวโพดหมูยอกุ้งสุก สวัสดีครับผม ข้าวโพดหมูยอกุ้งสุกใส่ปลาร้านะครับ เผ็ดพอดีครับผม ครับ ครับผม สั่งได้นะครับ
สองเม็ดเพิ่มหวานอยู่ครับ
ได้อยู่ครับ
สองถุงได้ยายวันนี้ไม่กินอะไรแล้ว เอาน้ำแข็งใส่ชื่นใจ ยังให้อยู่กับเจ้า
สองเม็ดเพิ่มหวาน ต่อไปเป็นซั่วแยกฟิล์ม
ข้าวโพดหมูยอกุ้งสุกครับ ปลาร้าอีกนิดนึงครับ โอเค นะครับทำอะไรอยู่
ตัวแยกตีนค่ะ
เป็นซั่วกุ้งสดหมูยอนะ
แยกตีนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ครับ
ครับผม
5 เม็ดนะคะ
โอเค อีกสองคิวครับ กุ้งสุกหมูยอหรือเปล่ามันจะกุ้งสุกหมูยอนะ กุ้งสุกหมูยอ
อันนี้นะ
อืม
มันมีจดไว้หรอ
ไม่มีครับเพิ่งสั่งเพิ่ม มาของลูกค้าใส่ปลาร้าเผ็ดพอดีครับ
เป็นตัวกุ้งสุกหมูยอ
ใช่ครับ ครับ อีกสองคิวครับ
จด5 เม็ดยัง
ครับ
5 เม็ดจดยัง
ครับผม
ปลาร้าแซลมอน
ครับ
แล้วก็ตำไทย
ครับ ไทยใส่ปูดำไหมครับ ไทยไม่ปูใส่ปานกลางครับผม18กับ19ครับ
อันนี้กำลังจะตำ16
ครับผมป่าเพิ่มหวานอยู่นี่ครับครับผม65 บาทครับผม ขอบคุณครับ
จ้า
ผม ครับ
ยอแยก
เดี๋ยวมีนี่ด้วยมีนี่มีถุงนึงกับไข่เค็ม แล้วก็มียำด้วยหนึ่งถุง
ไข่ไข่เค็ม
ครับ
จริงนะจ๊ะ
ครับผม นี่ครับตำป่าเอาเผ็ดไหมครับ ป่ากุ้งสดได้ครับเอาเผ็ดไหมครับ เผ็ดปานกลางโอเคครับ ได้ครับผม
จ้าอีก 3 คิวจ้ะ
ครับขอบคุณครับผม
ยำไหลบัวกุ้งสดหอยแครงค่ะ
จ้า ป่ากุ้งสดเผ็ดปานกลาง
ค่ะ
ครับตำไหลบัวยำไหลบัวกุ้งสดหอยแครง
ค่ะ
ครับ
กี่คิวเอ่ย
ต่อได้เลยครับ ครับผม
เดี๋ยวมาเอา
ได้ครับ อันนี้ของลูกค้า3ถุง อันนี้เป็นซั่วกุ้งสุกหมูยอใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค กุ้งสุกนะโอเคถูกต้องแล้วก็ขนมจีนแยก แล้วก็ตำไทยไข่เค็มของลูกค้า โทษกุ้งสุกหมูยอ100 100กับตำซั่วหมูยอกุ้งสุก85 185บวกอีก60เป็น245 บาทครับผม
จ้า
ครับ
ไข่เค็มหรือไข่เค็ม
ไข่ไก่เค็มครับครับผม200ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวไข่เค็มสักครู่นะคะ
240 3 4 5 10 760ครับครับผม